วันนี้เป็นวันที่ 3 สิงหาคมนะคะทุกคนวันนี้พามาดูแปลงนาที่ได้ฉีดพ่นยูรีน่าแล้ววันนี้ก็โชคดีมากเลยได้เจอพี่อำนาจนะคะเจ้าคนที่ทำนาแปลงนี้เองนั่นนะคะมาแล้วนี่พี่อำนาจอยู่นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่อำนาจัจ้าเป็นไงบ้างคะข้าวที่พ่นยูรีน่าไปถึง2
สวัสดีคร บ
ครั้งแล้ว ผลผลิตเป็นไงบ้างเอ่ยประทับใจไหม
ประทับใจประทับใจ
เคยคิดว่าข้าวมันจะเป็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยคิดว่ามันจะขนาดนี้เนี่ย
อ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคิดว่าไม่เป็นแบบนี้ คือตอนก่อนนี้ข้าวเป็นแบบว่า
ก็มัน
ได้
โรคมันเยอะ
อ๋อโรค
ก็มันโรคมันเยอะเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยนะ แต่ดูสังเกตข้าวได้เลยมันจะปูเดี๋ยวให้อีกสักอาทิตย์นึงมันจะเหลืองมันจะไม่มีใบแล้วมันจะมีแต่รวงแล้วต่อไปนี้
ต่อไปจะมีแต่รวง
มีแต่รวงเลยนะ
โอ้ย
ปูเลยเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าเหลืองมันจะปูอีกอันนี้ สังเกตข้าวได้เลย
แสดง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นผลที่เราใช้ยูเรียน้ำใช่ไหม
ใช่ ลมแรงไม่ล้มเลย
อ๋อเหรอลมแรงก็ไม่ล้ม
โอ้ลมแรงมากไม่เลย
ที่ผ่านมาเนี่ยใช่บ้านเราฝนตกเยอะมาก
โอ้ ตกฝนตกเยอะมาก นั่นกิ่งไม้ใหญ่ๆยังหักครับข้าวไม่ล้มเลยข้าวตัวนิดเดียวไม่ล้มนะ
ลมแรงก็ไม่ โอ้โห เนี่ยเราดู
เมื่อดิ่งยังไปตะเมอดิ่ง เลย
เสมอดิ่งใช่ไหมอืม
ยังไม่ล้มเลยนะต้นมันแข็งมากครับเนี่ยต้นนะ ต้นมันจะแข็งมาก ไม่ล้ม
ต้นแข็งมากเลยไม่ล้ม
ไม่ล้ม
คือผิดจากตอนก่อนที่เราใช้ยู
โอ้แต่ปานนี้นาบ
เรียเม็ดใช่ไหม
นอนดินไปแล้ว
นั่นดิ พังภาพไหมพังภาพอืม
<laughs> ฟังภาพเลย